ก็แต่ก่อนนี่เคยเป็นปลัดอำเภอนะครับตอนนี้ย้ายเข้ามาจังหวัดแล้วก็เป็นเจ้าพนักงานปกครองนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยได้มีตำแหน่งมาช่วยราชการคือมาช่วย เป็นเลขานุการผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนะครับซึ่งบทบาทหน้าที่ก็จะแตกต่างไปจากปลัดอำเภอโดยสิ้นเชิงนะครับคือเลขานุการผู้ว่าราชการจังหวัดก็จะเป็นผู้หนึ่งเป็นผู้ติดตามนะครับเป็นผู้ที่ คอยช่วยเหลือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ตั้งใจในการอ่านหนังสือ ตั้งแรกก็ต้องสอบภาคกก่อนภาคกของกพนะครับซึ่งข้าราชการทุกคนที่ ที่อยู่ในสังกัดก็ต้องก็ต้องสอบกพนะครับก็ สอบกพแล้วก็ประกาศผล แล้วก็ตั้งใจอ่านหนังสือหลังจากนั้น ก็ ทำให้เข้า มา รับสู่ตำแหน่งปลัดอำเภอนี้ได้ครับ คณะรัฐศาสตร์เนี่ยรู้สึกว่าให้ตัวตนเรามากขึ้นไม่ใช่ว่าอัดเราอยู่ในกรอบว่าคือมีสูตรตายตัวว่า หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง คืออาจจะเป็นหนึ่งลบหนึ่งบวกหนึ่งบวกศูนย์หรืออาจจะเป็นอะไรที่มันไม่ใช่ ว่าต้องค่ามันต้องเท่ากันเสมอไปเรารู้สึกว่าเออมันมันเป็นสิ่งที่รัฐศาสตร์ให้เราเรารู้สึกว่าเรามีเหตุมีผลรู้สึกเป็นคนที่ เข้าใจคนมากขึ้นนั่นคือ สิ่งที่รัฐศาสตร์ทำให้เป็น เราทุกวันนี้ พี่รู้สึกว่าพี่เชื่อนะพี่เชื่อว่าเรื่องหนึ่งคือเรื่องของความพยายามความพยายามคือคนเราเมื่อตั้งเป้าหมายแล้วพยายามจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันสามารถทำได้ เหมือนที่เรารู้สึกว่าเราเราเราเคยทำมาแล้วถ้าอย่างนั้นใครที่มีความพยายามอยากเข้าเรียนคณะนี้หรือว่าใครที่มีความเรียนกำลังจะเรียนจบแล้วก็อยากทำอาชีพอะไรหรืออยากฝันอยากเป็นอะไรหรือมีเป้าหมายที่อยากจะทำอะไรนะ พี่ว่าถ้าลองลองพยายามสักครั้งหนึ่งเหมือนพี่เหมือนกันตอนเรียนจบคณะรัฐศาสตร์ใหม่เนี่ยบอกว่าคือไม่มีไม่มีความรู้เกี่ยวกับทางงานราชการเลยคือเราเรียนมาแต่นักคิดนักวิเคราะห์อย่างเดียวนะแต่ว่าสุดท้ายเราก็เราก็เลือกเลือกมาเป็นรับราชการเราก็ต้องมาศึกษารูปแบบศึกษา ทั้งใหม่ใหม่ทั้งหมดแต่เราก็ พยายามเข้ามาในสู่จุดนั้นได้ดังนั้นพี่ก็เชื่อว่าสิ่งหนึ่งที่อยากฝากน้องก็คือความพยายามนะมันไม่เคย ให้ ให้ผลที่ไม่ดีกับใครถ้าเราพยายามจนสุดแล้วสุดท้ายสิ่งที่ตอบแทนอาจอาจจะเป็นความสำเร็จหรือไม่สำเร็จแต่มันก็สามารถให้สิ่งสิ่งหนึ่งกับ ตัวของน้องได้ดังนั้น